ส่งต่อ 4 คิว คิวเราประมาณ 6 กระบะ โอ้โห สู้ต่อไป 6 กระบะเลยเหรอคิวหนึ่ง ประมาณ สู้ต่อไป บะประมาณเมตร คูณ 50 สูงประมาณเท่าไหร่ 30เหรอ ชั้น 2 ประมาณ 70 กว่าตารางเมตร นี่หนาเท่าไหร่เนี่ย 7 เซนถึงไหมไม่ถึง 10 เซน หนาประมาณเท่าไหร่อะเท 5 เซนใช่ไหมอ๋อ
ปกติมันแค่3 นิ้วครึ่งเอง แต่ว่าเผื่อมันเหลือก็เทร่อง
อ๋อ 5 เซน